สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3กว่าๆนะคะ ตื่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ มือมาแล้วสาดพี่น้อง แม่สวัสดีค่ะ อีแม่เฮามาแต่ไสคือมาปูสาดแต่เพ็ญแต่แม่
โอ้อยู่กับบ้าน
โอ้ยใส่หมองสาดอีแม่น่ะ ลูกสมุนเตรียมตัวเลย วันนี้เห็นมาทางไหนล่ะแม่
เฮ้ยกำลังกลางบ้าน
กำลังมาบ่ป้าดบักลาก็ได้หลายแต่ลูก คือเก่งแต่ครับ เก่งแต่ครับผม
บ่ไปเก็บแล้วเมียมาสัญญาเท่าไหร่
เมียบ่ลูก เฮ้ยพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศค่ะ
นี่ก็บ้านนี้นะมันปูน่ะ
เอาบ้านอื่นบ่แม่
แม่น
เอาบ่แม่นบ้านเฮาบ่นี่
อันนั้นก็ตอนนั้นก็บ้านคุ้มเขาเขียนไว้บ้านคุ้มเขาว่า คุ้มมาจาก
โอ้ยมาแล้ว
เขามาปูแบบนี้ก็บ้านเจ้าภาพเขาจองเขาบ้านผู้ใหญ่ เขามาปูไว้กันโจทย์
พี่น้องเจ้าภาพเฮาตีตารางเมตรไปแล้วค่ะ เจ้าภาพแน่นอนนี่ดีพี่น้องค่ะ ทีมเจ้าภาพเป็นเวิงนี้นะคะ แน่มาสิเห็นอยู่หลังโบสถ์นี่แหละค่ะ มาแล้วขบวนนาคมาแล้ว เวทีเราก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือขึ้นไฟ บ่าย 3กว่าค่ะพี่น้องคะ เป็นว่ามีแต่บ้านอื่นได้รู้มาปูสาดมาสั่น เออโตแม่ ปื๊ดโต มามืออาชีพแต่ฟังนี่แหม แต่จักบาทนะลูก
ได้บาทเดียวครับ
บ่ครับอันละบาทบ่ครับ มีอันละ5 บาทบ่ครับนี่
บัว5 บาท
มีแต่อันละบาทบ่ครับ เก่งแถมคือป้ากันได้ถุงบักกะแรงสิดีแท้ลูก มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว เวทีเข้ากันแล้วแล้วค่ะ เหลือขึ้นไฟติดตั้งไฟแล้วก็เสร็จนะคะ อีกคำจังน้อยปกติขึ้นไฟค่ะ เอียงก็ค่ะแม่ เพิ่นสิเฮมานี่แหละแม่ นี่เพิ่นสิเฮอ้อมเข้ามานี่ รถมาหอดแล้ว เฮาบ่ไปเก็บโปรยทานน้ำเพิ่นบ่
ให้เพิ่นเก็บซะหลาย
เด็กน้อยสิบ่ซนเฮาล้มซะบ่แม่
เพิ่นบ่ไหวดอกแม่บ่กล้าย่านน่ะเพิ่นต่ำ
<laughs> แม่ติงกับพี่น้อง นำหาหมาแม่เอ้ยมันอยู่นำหลวงปู่
อยู่บ้านแม่ก็บ่กล้าแม่ย่านเขาต่ำ
เด็กน้อยมันบ่เห็นเนาะมันแล่นต่ำหมดเด้มัน
หน่อยมันนั่นเขาเก่งเขาผู้น้อย มันไวพร้อม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีคือวางสัน เจ้าภาพ ไผย้ายขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่น เจ้าภาพเด้อ ปูสาดเจ้าภาพขึ้นค่ะ เจ้าภาพคือบ่หาอิหยังมาเต่งเนาะนี่เนาะ คือบ่ตอกสาดไว้แสดงว่าเพิ่นบ่มืออาชีพคือทาง นครพนมนครพนมตอกฮอดอันนี้ นครพนมตอกฮอดตะปูไว้พี่น้อง พี่น้องเบิ่งสภาพหนูค่ะ หนูมีเขา หนูพร้อมมากโอ้ เขาก็ตื่น มาและค่ะอีพ่อเฮา ปูสาดมาแล้ว ผู้ใดเห็นขา ตั้งกล้องหนูทุกคนต้องแบบว่านึกว่าขาเห็ดปวกตาบ ไฟเด้ค่ะพี่น้องนี่รถไฟ รถไฟเตรียมตัวเลยค่ะ ทีมงานเจ้าภาพแน่นอนอีหลี เขตนี้แม่นของเจ้าภาพเบิดค่ะ นี่ เขตนี้แม่นของเจ้าภาพเบิดพี่น้อง ห้ามย้าย เจ้าภาพ ห้ามย้ายเด้อ ใครอยู่ไปนี่ไปว่างั้น เจ้าภาพห้ามย้ายขึ้นบ้านผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า เรื่องนี้ห้ามเด้อเจ้าภาพจองเด้อ เวทีเขตนี้เป็นของเจ้าภาพเด้อจ้าเด้อ เฮ้ยมาเบิ่งทางพี่ดู กำลังติดตั้งไฟนะคะ รถไฟมาแล้วค่ะ ถึงเวลาของแผนกไฟ ไฟเฮาบ่ธรรมดาหลายตัวแฮงพี่น้อง มื้อนี้เวทีแล้วแต่เว้นแน่นอนค่ะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะพี่บาสปัทมนันท์ กินข้าวไปน้อค่ะ เอ้ย ทางนี้น่าจะเป็นแม่เจ้าภาพพี่น้อง บ่งาม อีแม่เฮา รถขบวนแห่มาแล้ว เดี๋ยวหนูสิไปถ่ายบรรยากาศค่ะ ที่เราไปสิแห่เข้ามาอีกจักหน่อยค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ สะออนทีมแม่เจ้าภาพเพิ่นมาปูสาดค่ะพี่น้อง ห้ามเด้อ ห้ามเด้อ เจ้าภาพจองเด้อ นี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพราะว่าสิบ่ทันบอกกันใส่ค่ะ
ไอ้คลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มื้อรวดเลยครับ 12 มื้อผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับ ศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับ กะสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินห่าว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์ แล้วก็คุณพชิหนองหินห่าว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์ แล้วก็ไอ้แม่นมณีวันครับ ศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับ ม่วนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับ ผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะ กับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับ เพลงปล่อยวันที่ 18 9 โมงเช้าครับ แล้วก็มื้อออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมื้อแรกเลยครับ แล้วก็บ่สิเป็นเพลงหนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับ วันที่ 24 9 โมงเช้าครับ แต่ว่าพี่น้องเข้ากลุ่มไปว่ามื้อนั้นสิร้องเพลงใหม่ โชว์ใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปินห้าคน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เข้ากลุ่มได้เลย ขอแรงสนับสนุนจากพ่อๆ แม่ๆ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากพ่อๆ แม่ๆ ติดตามผลงานเพลงใหม่หล่าแหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้อง วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะ กับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเข้ากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับ เหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมื้อต่อมื้อบ่ครับ มีลิงก์แบบเคยซื้อแบบว่า 3 มื้อต่อลิงก์หนึ่ง มีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมื้อต่อมื้อคือ 109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงก์ 3 มื้อครับ 3 มื้อก็สิมีศิลปิน แต่ละ 3 วันหรือแต่ละหนึ่งลิงก์นะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ 3 มื้อในหนึ่งลิงก์ในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมื้อต่อมื้อ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวีดัส สวัสดีครับ พ้อกันในกลุ่มปิดครับ